สวัสดีครับพี่น้องครับ แม่กรสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับ โอ้โอ้หลงหลงหลงโอ้ยมาหอดดิ หลงหลงตุ่มหูตัว ลืมลืมลืม โอ้ยเนาะ โอ้ย ลืมลืมลืม ลืมโอ้ เตรียมตัวแล้วบ่ครับ เตรียมตัวแล้ว
โอ้ย ตัวแล้วตัวแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมนอนอีก
<laughs> มื้อนี้เราเดินทางกลับทางเก่าครับพี่น้องครับ
ทางเก่า
เส้นเดิมเลยครับ สมามาแล้วก็กลับ
อ๋อเขาล่ำใส่หมดแล้ว
อยู่บ้านแคครับตำบลแคอำเภออุทุมพรพิสัยตัวจังหวัดศรีสะเกษครับ
ตัวเมืองอุทุมพรบ่
บ่ฮู้กันจำบ่ได้แต่ว่าเคยผ่านดูอยู่ ตอนฝึกงานไปส่งรถ <laughs> นะครับ น่าอยู่วัดน่าอยู่วัดเนาะ วัดเพิ่นมีแขแล้ว
อ๋อ
มีรูปปั้นแขไหม
เคยไปแล้วเคยไปแล้ว บ้านแข
ครับ บ้านแค่ตำบลแค่ แค่ที่แปลว่าจระเข้นะครับ จระเข้ ขออนุญาตใส่ตุ่มหูจะเข้าครับ แล้วก็เบิ่งพี่ฮอดดี้เตรียมตัวนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังลำลานะครับแม่ติ๋มกุสุมากำลังลำลานะครับ
เอาเป็นไงก่อนแน่
เอายังก็เด่นครับ
โอ้
เอามันยังนี่ ได้ซื้อดอกไม้ให้ไหมอยู่ว่าจะได้สีใด
แองก็
ซื้อดอกไม้เน็บหูให้ไหม
บ่เอาบ่เอาเอาสีแดง
สีแดงเด้อ
บ่เอาเอาสีแดง
โอเคเจอกัน
ครับ โอเคครับพี่น้องป้าเข้าไปเตรียมตัวกัน วันนี้ขอบพระคุณครับ วันนี้ขอบพระคุณมาลัยออนไลน์จากแม่ติวด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ติวมากๆครับ โอ้พ่อใจสวัสดีครับ โอ้ยเตยล่าแล้วเตยล่าแล้ว <laughs> สู้ๆครับพ่อ ไปครับพี่น้อง พี่น้อง แจ้งค่าตาอีกมือหนึ่งครับพี่น้องครับ พี่กุ้งสวัสดีครับ คือเป็นเยิ้มๆ <laughs> ไม่ได้ตื่นนะ หรือยังไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนล่ะ ทำงานตลอด24 ชั่วโมง
อะไรนะ
ทำงานตลอด24 ชั่วโมงไม่ได้นอน
บู
ไม่ใช่พระเอกใหญ่คนนั้นน่ะไม่ใช่อาจารย์
อันนี้ว่าฮอดไป
อาจารย์ตันเนาะ
โอ้ยไม่ได้นอนเลยมาหาว่าอะไร โอ้สวยๆแล้วครับพี่น้องครับ โอเคครับเดี๋ยวเตยล่าจังลงมาพ่อกันไหมเนาะพี่น้องเนาะฝากเลยก็ไปเตยล่ากันเลยไป เรียบร้อยครับเตยล่าแล้วเรียบร้อยครับ เรียบร้อย มาเข้า เฮ้ย เอา เอาไปยังไง ลง โอ้ ขึ้น โอ้ยเนาะ เจ็บปะ ไหวปะ เออ ฝั่งนี้ได้ มานั่ง มานั่ง เรียบร้อย
โยมกันลงมาดิ
ไหวปะนี่ ไหวปะ
ข่าวดองดองหลายอ่ะ
ไหวปะนี่
ดีใจเตยล่า
ไปเลย ได้นะ โอเคครับ ขอบคุณน้องหยกครับ โอ้ยเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวท่านไปนวดยาได้ ไอ้ต้องไปประคบเย็นก่อน
ใครแท้
ต้องไป บ่ ขนาดประคบน้ำแข็งน่ะ ต้องไปประคบน้ำแข็งก่อนเด้ เดี๋ยวท่านไปทายาเด้ โอ้ย หมานเถอะวะ โอ้ ก็บอกว่าสิ อันนี้มาประคองมาเต้น แล้วก็บอกว่าบ่เป็นหยัง เจ้ามาทีหลังซื่อๆดอก
บ่ฟอร์มไหล มึงน่ะมันอาจจะรีอยู่แล้วล่ะบักตัน
แม่นดอก ผมยังวัยรุ่นอยู่ แม่นแล้ว เจ้าอาวุโสแล้วเนาะ เอาเกี่ยวหยังกัน
อยากมานี่ มึงน่ะมันบ่ได้สนใจดอก ไผอาวุโสผู้ใดเป็นจังได
หรือ
มึงบ่ได้สนใจเลยว่าผู้ใดลอย ผู้ใดบ่ลอย เอาแม่บ่ได้ว่าได้ลูก
งาน
ไปมันฮอดเต้น มึงบ่ได้เข้าหานั่น
เออ เต้น ไป ไป ไป
มึงขามันลอย มึงยังใส่มันอยู่เนาะ
เอาแล้วเป็นหยัง
มันตกเวที
พี่ฝ่ายพักเราว่าหันเห็นอยู่กับตาเลย
ผลักหามันหยังมึงตัว มึงมาถ่ายคลิปมันทันเกิดเสร็จแล้วว่ามึงเป็นคนผลัก
เจ้าก็คือสิใจร้ายใจดำ
นั่นเห็นบ่
กูหันไปหัวล้อมัน กูเห็นมันอยู่จังซี่
เออ แทนที่สิซอยน้องซอยนุ่ง เจ้าของยืนหัว
กูหัวล้อว่ามันฟ้อนจังซี่
เออ
แต่หลังจากที่กูย่างออกมาแล้ว
มันลม
เอ้า
คุบกบบ่เนี่ย
กูขึ้นมาก่อนมันหอดก่อนกู กูว่า ที่ใดๆมันล่ม กูเหงือด เหงือดไหล
เดินทางเลยบ่นี่
ครับ คือกัน
โอเคครับ เดินทางเลยครับ ปลอดภัย เจอกันที่งานนะครับ โอ้ เดี๋ยวแล้ว เก็บของกันเด้อลูกพี่ ป้าป้า เก็บของครับพี่น้อง <laughs> ปวดฟันคุดพี่น้อง เอ้ย ช่วงนี้ก็สิทรมานแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง
พี่หลงมันนอนอยู่
โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่ แม่นพ้อกันใหม่ดอก <laughs> เดี๋ยวจะพ้อกันแป๊บหนึ่ง จะเข้า โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับโอ้เขาเจ้ารีวิวทางนี้บอรีวิวดอก เพราะว่าเฮาไปรีวิวแล้วนะครับ เฮาไปรีวิวแล้ว <laughs> คันนี้เขาเจ้ารีวิวหลายแล้วเดี๋ยว เฮาไปรีวิวก่อนหมู่
อันนี้ไปพอกก้อนมูลบ่
ไปก่อนหมู่แล้ว <laughs> ไปก่อนแต่ยังบ่ยกขึ้นพุ่น
ประตูไม่ประตูทางเดียวบ่
ไปยก
เอาฝากจะเข้าแน่
ทางนี้บ่รีวิวดอก ไปถ่ายมาก่อนหมู่แล้ว <laughs> โอ้งามงามงามครับ สกๆมันๆครับเอ้าลูกพี่ผม เขาอยากเก็บของ ลูกพี่ อยู่ไสล่ะ ฮอด เอ้าบ่ได้อยู่ไปไสแล้ว โอ้กะสิหกๆแน่นะครับพี่น้อง คือสิได้เอาไว้ อันนี้ล่ะ โอ้
ขออนุญาตขึ้นบ้านนะคะ
ทางนี้บ่รีวิว ไปรีวิวก่อนหมู่แล้วอยู่ ตั้งแต่ยังไม่ยกขึ้นรถพุ่น บ่ตั้งแต่พูนตั้งแต่ยังบ่แล้ว แม่นครับพอดีว่าเอารถไอ้ฮอดดี้ไปรีวิวก็เลยแวะเบิง
ไปเห็นเขากำลังเฮ็ดพอดี
แม่นเขากำลังเฮ็ดพอดี
ว่างสีได้บ่ครับ ว่างสีบ่ครับ งามเลยบ่มากกว่า
งามครับ
สีมันงามเลย
สีงาม มันก็เลยเบิงสว่าง
ขึ้นไม่ได้นั่นนี่
นี่ครับ
ขึ้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ประตูไม่หลม
ประตูไม่หลม
รถไอ้ต้นวิมลชัยครับ
อันนี้เขาได้ค้ำ เนี่ย
อะไรครับ
ช่วงล่างเขา
บ่แน่ใจว่าไอ้ต้นได้เสริมแหนมบ่แต่ของพี่ฮอดดี้เสริมครับเสริมครับ
บ่ได้ไปเฮ็ดใหม่แต่ว่าเรามาจอดอัปเกรดเนาะ บ่ได้อยากได้บ่ได้
อะไร ไก่กินได้บ่ไก่กินได้ นี่ระบบน้ำครับตรงนี้เป็นระบบน้ำนะครับ
ระบบชัดระบบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม
อันนี้เขายังไม่ได้เปิดใช้งานเลยนี่
บ่เป็นหยังครับเดี๋ยว
เปลี่ยนคิวค่ะ
ทางตัวนี้เป็นทางเดียวกันไหม
เคยมีรถแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ก็คือไปรีวิวก่อนเพื่อนแล้วกับพี่ฮอดดี้ ไปตั้งแต่เขายังไม่ยกขึ้น
ไปอยู่กับพี่ฮอดดี้จนว่ารู้หมดทุกอย่าง
นี่นะครับทางน้ำจะอยู่ตรงนี้ ทางน้ำอยู่ตรงนี้ จบเจือครับเติมน้ำชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้งานครับพี่น้อง แบตจะอยู่ตรงนี้แบต ฮะ
ก็หูดีฮะ
ไอ้ดีกว่า
โอ้ฮอดดี้บอกมัน
มันเป็นเชี่ยวขายด้วย
นี่ครับพี่น้อง
ผู้แทนจำหน่าย
แอร์ครับมัน
อันนี้ผู้แทนจำหน่ายค่ะนี่
เซลล์อ่ะ
ผู้ใดอยากได้
นี่ครับผู้ใด อันนี้เป็นข้ออันนี้ไหม
ฮะ
ยังก็เขาเอิ้น
เซลล์
แมนนายหนา
เซลล์คนวะเอเจนต์
ตัวนี้มันจะแตกต่างตัวนี้สีดึงชักโครกออกมาได้เนาะ เฮียถกแกเพิ่นบอกอยู่ว่าตัวนี้
โอ้คุณอาจจะฟังเนี่ย
นี่ครับ
พอมาตอนรับมาอีกแล้ว
นี่เป็นร่างที่ตอนแรกเพิ่นว่างไว้มองข้างหลังร้านเลยเนาะ แล้วก็ไฟแบบไม่ รีวิวครับบอกว่าสิบรีวิวได้ตอนแรกเพราะว่าเขารีวิวไปก่อนหมูแล้ว
อย่างเขารีวิวไปแล้วล่ะ
แมน
เอาพอกันคลิปหน้าแล้วกัน
ว่าน้ำโชคแคมเปอร์เนาะเอ้ยของแท้ดี โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้สนิทก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆครับจะได้เดินทางต่อครับบ้านแคตำบลแค อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ